จะพาพี่น้องมากินทะเลดองหกสหายค่ะพี่น้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้าของเฮาแซ่บๆเลยอืม แซลมอนดอง ทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะจะพาพี่น้องมากินทะเลดองหกสหายค่ะพี่น้องจะมีกังดองค่ะนี่อันนี้จะเป็นกังดองหอยแครงดองค่ะแล้วก็ปูไข่ดองแล้วก็ซิมีปูแบบนี้น้ำค่ะปูไข่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ซิมีแซลมอนดองค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งดองค่ะพี่น้องค่ะทั้งหมดหกอย่างเนาะค่ะเนาะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้าของเฮาแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องอันนี้เฮาเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบว่าร้านเขาแถมมาให้ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิกินกับสาหร่ายแบบนี้เนาะแต่ว่าสาหร่ายมันสิแบบบ่กรอบแล้วล่ะเพราะว่ามันถึกลมแกะไว้โดนแล้วค่ะกินกับผักสิเป็นผักชีแตงกวาแล้วก็ซิมีเออ แล้วก็ซิมีอันอันนี้จะเป็นผักสลัดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะมีแครอทด้วยนะคะนี่แครอทมานะคะพี่น้องคะมากินทะเลดองหกสหายแซ่บๆน้ำกันค่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้นะสิเป็นการกินของทะเลที่เป็นแบบสดนะคะเป็นของทะเลสดทะเลของหนูปกติสิกินแต่ปูมาค่ะนอกนั้นสิบ่กินเลยเป็นแบบดิบๆแบบเนี้ยอันนี้จะเป็นเทื่อแรกค่ะที่กินมาเด้อค่ะเด้อมาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดมาค่ะจัดเลยค่ะบัดนี้ อยากแล้วขออันกินน้ำล้างปากก่อนนิดนึง มาค่ะลุย ฝูงบินตำหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นของสด ขออัน จัดที่กุ้งก่อนเลยขอแบบสองตัวเน้นๆ บ่เคยกินแบบกุ้งสดๆแบบนี้พี่น้องปกติสิกินแบบว่า กินกินซุกแบบนี้นะไหมเคยพยายามกินนะคะแต่ว่ากินไม่ได้แต่ว่ารอบนี้ลองอีก จัดที่น้ำจิ้มปลาร้าแซ่บๆของเฮาพี่น้อง อืม จัดไป ว้าว จัดไปค่ะ อืม อืม อร่อย แซ่บ หอม สาหร่ายสิไม่ค่อยกรอบเลยค่ะ อืม โอเคนะ ครั้งแรกก็โอเค แมงวัน <laughs> ฝูงบินตามสีลายนะคะ ต่อไปจะเป็นแซลมอนดอง เนาะ กินดูสิเลย อืม ละมุนมาก มันมัน อืม มันมันค่ะ จะมีเสียงรถแน่เดี๋ยวพี่น้องเด้อเขามาเที่ยว จะมีเสียงรถดังหน่อย นี่จะเป็นปูค่ะพี่น้อง เอากามมันออก ปูไข่แบบนี้ ว้าว ว้าวมาก ช้ำๆ อืม สุดยอด เสียงรถไหม วัยรุ่นค่ะ แซ่บพี่น้อง เป็นการกินครั้งแรกแต่ว่าอร่อย ต่อไปเอาหอยแครงก่อนเนาะพี่น้อง หอยแครงดอง เป็นดองซีอิ๊วกับดองน้ำปลากวนเด้อค่ะเด้อแต่ว่า หนูเทร่วมกันเลย หอยแครงชอบกินหอยแครงแต่ว่ากินแบบสุกไม่เคยกินแบบเนี้ย หรือเขาทำแบบสุกแล้วหรือเปล่าไม่รู้ อืม อร่อย แซ่บบอกข้าวค่ะ บอกเลยว่าแซ่บ เป็นแบบนี้เลย ต่อไปเป็นกั้ง ตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ บ่เคยกินคือกันนะคะเด้อ ครั้งแรก เอา แกะจังได อืม กั้งดองยั่วๆค่ะ อืม คล้ายๆกับกุ้ง อร่อย ตรงไม้ก่อนพี่น้อง <laughs> อยากกินแบบว่าเต็มๆคำ เขากินทางใด อันนี้คือ ก้นมันเนาะ เขาจะใส่งาด้วยหอมๆค่ะ จะไม่คาวนะคะ กินอันพิษกินกินถือกินพิษก็ขออภัยนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่ากินเทื่อแรก กินตำพี่น้องเอ้ย กั้งดอง ใส่สาหร่ายก่อนเนาะ กั้งดองยั่วๆค่ะ อืม มัน อร่อย นี่จะเป็นปูไข่ค่ะ ใส่ทั้งสี่ใส่ทั้งสองอย่างเลยอันนี้ยังบ่กินอยู่เนาะน้ำจิ้มเขาเจ้า ทางร้านเขาแถมมาให้นะคะ ไข่แบบ เยิ้มๆขออนุญาตสด ขออนุญาตแบบว่า เทใส่ปากเลยนะคะเด้อ ใส่อีกนิดนึง มันจะได้ฉ่ำๆ มัน อืม ต่อน้ำ <laughs> อร่อยมากทุกคน เป็นการกินเทื่อแรกที่แบบว่าติดใจ สั่ง สั่งจากร้านเพิ่นมาค่ะ ต่อตัวนี้แม่ มาแต่ใส่ล่ะ มัน แซ่บ สัตว์กุ้งต่อ หกอย่างเนาะค่ะเนาะ เสีย หอยแครง หอยแครงนะคะ แซ่บๆ กินของทะเลสดเธอแรก ปกติของทะเลนะหนูสิกินแค่ปูอย่างเดียวปูม้า อย่างอื่นคือบ่ได้กินเลย แต่เนี่ยกินเธอแรกคือแบบรส อืม อืมลืมกินเออแซลมอนกินแล้วเนาะไม่ได้ลืมนะ แซลมอน แซลมอนดอง ทุกคน อืม มัน ละลายในปาก จัดอีกแซ่บ เวอะ ซื้อสาหร่ายมาเพิ่มค่ะอันนี้เขาแถมมาให้ เดี๋ยวแกะก่อน เผ็ดเนี่ย สาหร่ายแผ่นใหญ่แบบนี้ กินแบบนี้แล้ว กินกับแซลมอน แซลมอนอร่อย อร่อยทุกอย่าง สับ ช่ำๆค่ะ สาหร่ายที่ติดปากเนี่ยจังหน่อย <laughs> แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มเราก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย กุ้งค่ะ รสเรา ปู แดดออกค่ะบางอย่างนี่แดดบ่มีแดด บางอย่างนี่ครึ้มค่ะ สาหร่ายมันบ่กรอบแล้ว แกะโดนแล้ว แซลมอนชิ้นโตๆ ตุยๆเลยแจ่วฮะ อืม มันมัน แซ่บ อืม หาแตง <coughs> หาแตง อืม อืม อร่อย กั้งค่ะ กั้งกับแซ่บ คือจังกุ้งค่ะคล้ายๆกันมันๆ แกะยากเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีไข่มันเนาะ นี่ทุกคน กั้งดอง อืม อร่อย หกสหายของเรามื้อนี้แซ่บ <laughs> อร่อย เผ็ด <laughs> กินของดองเนาะของสดต้องเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ ตัวใหญ่ๆไม่ใหญ่ปานไหนเนาะคะใส่แบบกลางๆพอดีแซ่บเนาะค่ะเนาะ อืม มาผู้เดียวคือเก่าค่ะ เพราะว่า เด็กน้อยกินเผ็ดอันกินดิบบ่ได้บ่ให้เพิ่นกินน้ำเนาะ เด็กน้อยกินดิบไม่ได้ ก็เลยมาถ่ายผู้เดียว เผ็ดแน่ แต่เผ็ดเผ็ดแบบแซ่บๆ เผ็ดหูดับคือเก่า ไข่ปู อื้อหือ มันเลิศ หวาน หอม เผ็ดค่ะพี่น้อง <coughs> หกสหายของเฮามื้อนี้ทะเลดองหกสหายแซ่บอย่างนี้เลยแซ่บมาก กินน้ำก่อนเผ็ดนั่นแหละค่ะ อิ่มเลยเด้อค่ะเด้อบัดนี้ ทะเลดองหกสหาย เป็นการกินของสดของดิบทะเลเทื่อแรกนอกจากปูเนาะปูน่ะสิกินตลอดอยู่แต่ว่าอันที่เห็นนี่คือแบบยังบ่เคยกินจักเทื่อค่ะบ่กล้าลองกินมื้อนี้เป็นการกินเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะแบบว่าแซ่บค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิสั่งมาอีกอยู่แซ่บมากเลยเมื่อนั้นนี่สั่งมาก็หลักพันอยู่ค่ะ <laughs> ก็คุ้มกับราคาอยู่เพราะมันแซ่บอีหลีพี่น้องเขาสิแถมน้ำจิ้มมาพร้อมค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเผ็ดแห้งจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะขอบคุณค่ะ